ทริปนี้เราก็จะพาไปเที่ยววัดเขากะโหลกเป็นวัดเก่าแก่ที่สวยมากเลยถ้ำเขากะโหลกไปนิดเดียว
นี่ อยู่ การมาไหว้ที่นี่ก็คือดอกไม้แล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อในโบสถ์ก่อน
ซื้อ
ที่นี่เขามีวัตถุมงคลเป็นจระเข้
มีเรื่องเล่าถึงเศรษฐีที่ไม่ชอบทำบุญ
สุดท้ายก็มาเฝ้าสมบัติตัวเองเป็นที่มาของเครื่องรางจระเข้ที่วัดแห่งนี้นั้นก็ซื้อดอกไม้ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ด้านหน้าของวัด
จน จาก
เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากใครว่าดีเราก็ว่าดี ก็ไม่จริงจังเท่าไหร่
ก็ แล้ว
จู่ๆก็มีเรื่องบังเอิญจ้ะฉันจะเล่าให้ฟัง
คือเมื่อกี้เราก็เดินไหว้พระอยู่ใช่ป่ะ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งบอกว่า เนี่ยที่เนี่ยมีพระพิฆเนศด้วย ไม่มีใครรู้อยู่ข้างหลัง เราก็เดินตามมา จริง ๆ ท่านอยู่ข้างหลังจริง ท่านอยู่ข้างหลังตรงนี้ นี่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 ใครมาวัดเขากะโหลกต้องห้ามพลาดจุดนี้นะนี่ตรงนี้
ทริปนี้เรามาเป็นคณะเชื่อไหมว่าไม่มีใครรู้เลยว่าพระพิฆเนศอยู่ด้านหลังซึ่งเป็นองค์ที่สวยมากคือใดๆคือคนที่บอกก็คือบนต่อหน้าฉันได้ยินอยู่คนเดียวใครมาไหว้พระวัดเขากะโหลกอย่าลืมมาแวะจุดนี้นะจ๊ะซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่ขอได้เฉยเดี๋ยวต้องกลับไปไหว้ใหม่อีกรอบจ้ะใครไม่บอกมาบอกโลกต้องรู้จ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปบอกเพื่อนด้วยนะ
มี แล้ว ใคร จ๊ะ อย่า บอก ฉัน